ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว โอ้โห ดูท่าวันนี้จะมีคนเกลียดครูโย่งมากเป็นพิเศษ
หิวกาแฟ
เฮ้ยเป็ดทำไมยังก่อโย่งไว้แบบนั้นล่ะ เธอไม่กลัวเหรอ ผมว่าอยู่ข้างบนนี้ดีกว่าอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี่อันตรายกว่า
เป็ดไม่ต้องห่วงพวกเราจะช่วยเธอออกมาเอง
ไม่ต้องช่วยผมอยากอยู่บนนี้แล้วแป๊บนึงนะเป็ดเราจะช่วยเธอลงมาให้ได้ ก็บอกว่าไม่ต้อง
หิวกาแฟ
โอ้โหโยงอยู่ดีๆมันก็กลายเป็นภัยพิบัติระดับมังกร
แม่คะ ครูโย่งเท่จังเลย
น้องหงแบบนี้ไม่เท่แบบนี้มันทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน
ชักจะลำบากแล้วสิ ขนาดกระสุนปืนใหญ่ยังยิงไม่เข้า แล้วอะไรจะยิงเข้าล่ะ อย่าว่าแต่ปืนใหญ่เลยครับ10 ตี ขนาด blaster ของพ่อมดก่องยังเอาไม่อยู่ ฮะ blaster ก็ยังเอาไม่อยู่เหรอ เอ้ยเดี๋ยว blaster level เท่าไหร่ เห็นว่าเป็นเลเวล50โถแค่เลเวล50ปล่อยพลังแค่ครึ่งเดียวเองนี่ ที่ปล่อยพลังแค่ครึ่งเดียวคงเห็นว่าเป็นโย่งมั้งเป็นคนรู้จักกัน หรือไม่ก็ดูถูกโย่งอยู่
งั้นก็ให้พี่ก๋องปล่อย blaster ให้แรงกว่าเดิมสิครับว่าแต่พี่ก๋องอยู่ไหน
ดูเหมือนจะนอนหลับสบายอยู่ที่ริมแม่น้ำครับ
ฮะพี่ก๋องแบบนี้เรียกว่าสลบลอยน้ำ
ไปซะแล้วสายโจมตี แต่ก็ว่ากันไม่ได้พ่อมดกล่องเวทมนต์รุนแรงแต่ว่าพลังป้องกันนี่อ่อนด้อยมาก อ้าวแล้วทำไมพ่อมดเสื้อลายถึงทนอยู่ได้ ฉันหลบเก่ง ไอ้ skill ของเรามันก็เหมาะกับการสู้ตัวต่อตัวซะด้วย มันไม่เหมาะกับการล้มยักษ์
อีมีเห็บเกาะแก้ม
ครูโย่งนี่ผมเองจำไม่ได้ได้ไง
โอ้ยเห็บเกาะขยะแขยง
เอา skill มันมี3แบบ แบบเน้นสู้ตัวต่อตัวก็จะเป็นแบบของเราแบบที่1 แบบที่2ก็คือวงกว้างเน้นทำลายจำนวนมาก ก็จะเป็นแบบครูโย่งพ่อมดของพ่อมดนรกพ่อมดสวรรค์รวมถึงเปิ้ลด้วย มันไม่เหมาะกับการเอามาล้มยักษ์ เพราะงั้นแบบสุดท้ายก็คือ skill สายฆ่าบอส แล้วใครล่ะ skill สายฆ่าบอส
เป็ดเป็นไงบ้างลูก
นี่ไง แม่กับน้องหงนี่เองสายฆ่าบอส แม่ครับแม่ใช้ skill เลย มีแต่แม่กับน้องหงเท่านั้นแหละที่ทำได้
มีแต่แม่กับน้องหงที่ทำได้เหรอถึงไม่บอกแม่ก็จะทำอยู่แล้วล่ะถ้าปล่อยไว้แบบนี้ไอโยงไปพังบ้านเราแน่
เย่จะได้บ้านใหม่
ๆไม่เอาลูกไม่เอาบ้านเดิมแหละดีแล้วคุณจ๋าคิดจะทำอะไรทำเลยครับเดี๋ยวพวกเราคอยสนับสนุน เป็ดลูกแม่ว้ามาอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะโดนลูกหลง
ครับแม่ สวัสดีปีใหม่ พี่เป็ด
เอาละทีนี้ไอโย่งจงหลับ
หิวกาแฟ
เอ้าแม่ไม่ได้ผลอะหรือว่าครูโย่งอยู่ไกลเกินไป
เออจริงของเป็ดหรือว่าโยงไม่ได้ยินงั้นแม่ต้องใส่พลังกายใน skill เพิ่มนอนเดอหลาลับตาแม่จะกล่อม
ครอกฟรี
ครอบฟรี
ให้เป็นอะไรกัน
อุ๊ยไก่ย่าง ไก่นั่นพ่อกู
โอ้โหแม่หลับหมดทุกคนที่ได้ยินเสียงคนที่รอดก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในรถถังอยู่ในเครื่องบิน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยคนอื่นก็หลับหมดแล้วแต่โยงไม่มีผลอะไรเลย
แม่มันจะเป็นไปได้ไหมว่าครูโย่งฟังไม่รู้เรื่องขนาดผมคุยกับครูโย่งเมื่อกี้ครูโย่งยังไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกับว่า skill ของแม่ต้องให้คนฟังเข้าใจก่อน
สงสัยจะเป็นอย่างที่เป็ดพูดเพราะว่าตอนที่แม่สั่งให้ละเมอก็ต้องพูดให้เขาเข้าใจเพราะขนาดแม่สั่งให้หมาหลับแล้วสั่งให้หมาละเมอมันก็ยังได้เลยแปลว่าตอนนี้โย่งปึกกว่าหมา
เอาไงดีล่ะแม่ถ้างั้นพ่อมดเสื้อลายนอนอยู่บนกองไฟแต่คงไม่เป็นไรหรอกเขาต้านทานไฟส่วนพ่อมดเสื้อขาวนอนอยู่บนน้ำแต่ละคนนี่เท่จริงๆเลย
เฮ้ยงั้นเอางี้เดี๋ยวแม่จะไปสั่งใกล้ๆโย่งหน่อย
ระวังนะแม่
ไม่ต้องห่วงลืมแล้วเหรอว่าแม่เป็นใคร
แม่เป็นแม่
นั่นแหละถูกต้องแล้ว
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะเนี่ย
เอาละโย่งขอร้องอีกที โอมจงหลับ
เสียงอะไรหนวกหู เฮ้ย นี่มันมดม่วง ต้องบี้
แม่ครูโย่งจะบี้แม่แล้ว
อีแน่ อีแน่ โอ้โห มดอะไรวะหนีโคตรเร็วเลยลานิ้วขี้เกียจ
ฮึบ
อีแน่ อีแน่ อีแน่
โอ้โหแม่อย่างเทพหลบได้หมดเลย
ไอ้มดนินจาโมโหแล้วนะ เฮ้ยหมัดดาวตกเวอร์ชั่นกระจอก
ยังจะเป็นหมากกระจอกอีกเหรอแม่ระวังนะแม่
ว่าอย่างกับอุกาบาต เอีย
แม่ โธ่แม่แล้วทุเรียนที่เหลือในตู้เย็นจะทำยังไง
ไม่มีเรื่องอื่นให้ห่วงหรอลูก
อ้าวเฮ้ย แม่ยังไม่ตุย
แม่ไม่ตุยง่ายๆหรอกถึงแม้จะตุยพรุ่งนี้ก็ฟื้นแต่แม่ให้จมดินไปครึ่งตัวน้องหงแม่ต้องให้น้องหงช่วยละล่ะน้องหงใช้ skill ดึงมันลงมาแม่จะพูดกรอกหูมันเอง
ได้เลยค่ะแม่
มดอะไรมันถึกจังวะ ได้แบบนี้ใช่ไหมหิวกาแฟ
มันจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่
เห็นครูโย่งบอกว่า skill จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อครูโย่งง่วงนอน
โอ้โหงั้นห้ามให้มันแตะกาแฟโดยเด็ดขาด
หรือไม่ก็แม่ทำให้ครูโย่งหลับให้ได้
ในเมื่อบี้มดไม่ได้
ครูโย่งจะกินพ่อมดเสื้อลาย
อาเฟล
โหจมน้ำไปอีกคนแล้วเมื่อกี้คงร้อนตอนนี้คงจะเย็น
โอ้โหโยงมาเอาแบบนี้เลยเหรอโจมตีระยะไกล
โอ้เก่งนักนะหลบได้ด้วย
แกปาไม่แม่นเอง โอ้โหให้โยงอย่านะเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกัดมือ
โดนใบพัดนี่ครูโย่งโง่หรือโง่เนี่ย
เอ๊ะจับแบบไม่ให้โดนอีเน่กัดนักนะคว้างทิ้งเลย
โยนไปทางโน้นแล้วครับ
โอ้ยามีรถถัง
ไอโยงเริ่มอาละวาดไปทั่วแล้วเนี่ย
แรงโน้มถ่วง10 เท่า
เออ โอ้ยเจ็บ
น้องหงเอาอีก
แรงโน้มถ่วง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บฝีมือใครว่ารอบทำลาย อีเน่
วายรถถังไปแล้วดีนะปาไม่แม่น แรงโน้มถ่วง
โอ้ย โอ้ยทรมาน
เฮ้ยแม่ครับแบบนี้ก็ได้ผลนะเนี่ยให้น้องหงใช้ skill ไปเรื่อยๆเหมือนคนล้มกระแทกโต๊ะแบบรัวๆตอนนี้สาหัสแล้ว
เอาอีกไหมคะแม่ ไอ้เจ็บสาหัสน่ะมันก็ใช่เป็ดแต่ว่าตึกรามบ้านช่องมันก็จะซวยไปด้วยสิและอีกอย่างหนึ่งถ้ามันเจ็บเรื่อยๆแบบนี้มันก็ไม่หลับสักที เอ๊ะหรือว่าจะให้มันกระแทกตึกจนสลบไปเลยน้องหงเล็งไปที่เหลี่ยมตึก
หนูจะเล่นยังไงล่ะแม่หนูไม่ได้ควบคุมครูโย่งนะหนูแค่ควบคุมแรงโน้มถ่วงตรงไหนก็เป็นเหลี่ยมตึกทั้งนั้นแหละน้องหงใช้ไปเรื่อยๆเลย
โอ้ยอยากกินกาแฟ
เฮีย
เอ๋ง
เอาอีกน้องหงเอาอีกเผื่อจะฟลุกล่วงมาใกล้ๆแม่แม่จะได้ใช้ skill ทำให้หลับ
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
อะเฮือ
นี่แน่
เออ
เฮ้ยว้าวได้เรื่องได้เรื่องน้องหงตอนนี้ดูเหมือนว่าโยงมันใกล้จะสลบเต็มทีแล้วสงสารมันก็สงสารนะคนบ้าอะไรล้มกระแทกโต๊ะเป็นสิบสิบครั้งเป็นเพราะแกอยากขยายร่างเองนั่นแหละ
นั่นเป็นเพราะว่าครูโย่งพยายามจะช่วยพวกผม เฮ้ย อ้าว เอ๊ะ นายท่านไวเปอร์ เฮ้ย ไปเรียกมันว่านายท่านทำไม ฮะ หรือว่าไวเปอร์ตุยไปแล้วคำสาปก็เลยคลายไป นี่ครูโย่งช่วยคลายคำสาปให้ทุกคนเรียบร้อยเลย แต่ครูโย่งต้องมาโดนคำสาปเองแบบนี้เหรอ คำสาปจาก skill ตัวเอง
เป็ดไม่ได้เป็นลูกน้องไวเปอร์แล้วเหรอลูก
ครับแม่ แปลว่าไวเปอร์ตุยไปแล้ว
ก็เหมือนจะดีนะแต่ตอนนี้ภัยพิบัติที่มันหนักยิ่งกว่าก็คือไอโยงนี่แหละไม่ว่ายังไงก็ตามต้องล้มโยงให้ได้
น้องหงเอาอีกเร็ว พี่เป็ดพลังกายหนูหมด
งามไส้ลืมไปเลยน้องหงยังเด็กอยู่พลังกายไม่ค่อยเยอะ
แต่ที่จริงใช้ได้หลายครั้งขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะสำหรับเด็ก
คงเป็นเพราะมีเชื้อสายมนุษย์หมาป่า
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรน้องหงน้องหงทำได้ดีแล้ว ครูโย่งปางตายขนาดนั้นเจอพี่เข้าไปอีกหน่อยนึงก็เรียบร้อย ตอนนี้ถึงตาพี่แล้ว มาถึงสักทีครูดาวเรืองเรามาถึงกันแล้วครับนั่นแหละครูโย่งโดนเล่นงานหนักเลยโธ่ครูโย่งยอมเสียสละตัวเองขนาดนี้เลยเหรอไม่ต้องเป็นห่วงครับครูดาวเรือง healing
อ้าวอยู่ดีๆก็หายเจ็บ
ไม่ต้องห่วงครูโย่งผมมาช่วยแล้ว
เสียงอะไรวะ
ดาวเรืองจะช่วยสนับสนุนค่ะนี่แน่เสกหางอัปเกรด skill
เฮ้ยอะไรเนี่ยอยู่ดีๆเหมือนพลังก็เพิ่มขึ้นมาก
ไอ้ทรัมป์ครูดาวเรืองทำอะไรน่ะเอาเป็ดข้าก็มาช่วยครูโย่งไงเพื่อที่จะได้ถอนคำสาปให้กับพวกเอง ไอ้ทรัมป์คำสาปหายไปนานแล้วไวเปอร์มันตุยไปแล้วแต่ปัญหาหลักๆตอนนี้เลยคือครูโย่งอาละวาด งั้นหมายความว่า
หัวสับปะรด กัดลิ้นตัวเอง
พ่อทำไมพ่อมาได้
พ่อกำลังนั่งเฉยๆอยู่ในบ้านอยู่ดีๆก็มีเฮลิคอปเตอร์พุ่งมาชนบ้านเราก็เลยมาดูนี่แหละ
skill พ่อสำหรับล้มบอสจริงๆสินะ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะลูกบ้านเราพังแล้วไอโยงต้องรับผิดชอบ
แม่ครูโย่งล้มมาใกล้ๆแล้ว
ดีละไอโยงจงหลับ
หลับแล้วแม่ใช้ skill ละเมอเลย
จงไปล้างจานขัดส้วมที่บ้านฉันโอนเงินในบัญชีแกเข้าบัญชีฉันให้หมดหลังจากนั้นก็ไปนอนเล่นในบ่อจระเข้ได้เลย